คลิปนี้ช่างซ่อมผ้าจะมาใส่ซิปถอดนะคะ ใส่ซิปถอดที่เป็นเกาะอกนะคะ ตัวนี้ลูกค้ามาลองให้ดูนะคะ เราก็จับกลางหลังเนาะว่าจะเก็บเท่าไหร่สรุปคือเก็บเข้าไป จากซิปเดิมอะเข้าไปประมาณ1นิ้วนะ พอ1นิ้วนะคะ เราก็เลาะ พอมีซับในเย็บกลับ เราก็เลาะออกมานะคะ เลาะซิปออกมา พอเสร็จแล้วเราเลาะออกมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาผ้าตรงที่เราเลาะออกมาเนี่ยเก็บไว้อย่างนี้แหละ แล้วเราก็ รีดให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเอาไปรีดก่อนนะ พอเรารีดตะเข็บนะคะ ตะเข็บที่เราเลาะออกเรารีดไล่ออกไปนะคะ จนเขามีความเรียบแล้วนะคะ ทีนี้เราจะต้องรีดตรงที่เราจะต้องใส่ซิปนะคะ วิธีของเราเราจะใส่ซิปอมนะคะ เราก็เลย จะพับนะคะ พับเข้าไปอย่างนี้ พับเข้าไปในซับในนะคะ ทั้งซับในและตัวนอกนะคะ จับเงี้ย จับให้มันได้ตรงรอยที่เราจะต้องการเย็บ เราขีดของลูกค้าไว้นะคะ ทำไมเราถึงไม่ตัดทิ้ง เพราะว่าเผื่อมันคับไปหรืออะไรเงี้ย ลูกค้าแก้ออกก็ยังมีโอกาสที่จะ มีผ้านะคะ มีผ้าเหลือ ให้ลูกค้าแก้ออกได้นะคะ เราจะไม่ตัดทิ้ง เราก็พับให้เท่ากันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รีด เอาตัวรีดนะคะ รีด มีเหล็กทับเหล็กทุบอะไรก็ รีดให้มันเรียบ ให้มันเป็นแนว ให้มันเป็นแนวว่า เราควรจะ พับยังไงนะคะ ซับในเย็บกลับตัวนี้ แล้วก็จะมียางกันยืดด้วยนะ เราก็รีด สองข้างทำเหมือนกันนะคะ จับยัดเข้าไป ลักษณะซิปนะคะ ลักษณะซิปที่เป็นงานเกาะอกที่เขาใส่ซิปถอดมานะคะ หากว่าต้องการแก้ตัวเข้าอ่ะ ก็เลาะตรงซิปได้เลยนะคะ มันจะง่ายกว่าที่เราจะเลาะตะเข็บข้างนะคะ เลาะซิปกลางหลังเลย เลาะตะเข็บข้างเนี่ย บางครั้งมันมีติดตัวระบายอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรายุ่งยากในการที่จะพลิกกลับออกมาแล้วทำเนาะ แต่ถ้า เราเข้าตรงซิปเนี่ย มันจะง่ายกว่านะคะ ก็จับ ให้มันเท่ากันงี้นะคะ พอรีดเสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมการใส่ซิปเลย ก่อนที่เราจะใส่ซิปนะคะ เราจะจับดูก่อนนะคะ ว่าไอ้ชิ้นที่เรารีดมาเนี่ย ตะเข็บข้าง ตะเข็บเกล็ด ตรงที่เราจะใส่เนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่านะคะ เช็คทั้งข้างล่างและข้างบน เพราะว่าเดี๋ยวเกาะอกเขาจะเบี้ยวนะคะ เนี่ย ถ้าเขาเท่ากันก็ใส่ได้เลย ที่เรารีดพับไว้นะ อันนี้มันก็จะคอยเด้งออกตลอดเวลาถ้าเรารีดไม่เรียบนะคะ ส่วนตัวยางที่มันเลยมานะคะ ถ้ามันทำเกะกะ เลาะออกนิดนึงนะคะ เลาะออกนิดนึง เพื่อที่ให้เราพับเข้าไปได้ ง่ายๆ เนี่ยให้เราพับเข้าไปอย่างนี้ง่ายๆนะ เสร็จแล้วเราจะใช้ตีนผีเล็กอันนี้นะคะ ตีนผีตะเกียบ วิธีการเข้าซิปแบบนี้นะคะ จะเห็นตะเข็บเย็บอยู่บนซิป เอ้ยไม่ใช่อยู่บนผ้านะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถทำแบบวิธีอื่นได้แล้ว เราก็จะใช้เป็นวิธีนี้เลยนะคะ แล้วเราก็มาจับดูเช็คดูนะคะ ว่าซิปข้างไหนอยู่ข้างไหนนะ เวลาเราใส่ เดี๋ยวเราใส่ผิดแล้ว ถอดของลูกค้าไม่ได้นะคะ เราก็เช็คดูนะคะ หัวซิปอยู่ด้านบนนะคะ ก้นซิปก็อยู่ด้านล่างปกติอยู่แล้ว พอเราได้แล้วเราก็ลูดออกนะคะ จับหัวซิปพับเข้าไป จับหัวซิปพับเข้าไปในนี้ พับเหมือนเดิมที่เขาทำมานั่นแหละ เพียงแต่เราไม่ได้เย็บข้างในนะ เราเย็บข้างนอกเลยนะคะ เนี่ย จับชิ้นผ้านะคะ จับชิ้นผ้าให้ชนกับ ซิป จับชิ้นผ้าให้ชนกับซิปนะคะ ชนไม่ต้องมาก เพราะว่าเวลาเรารูดซิปเดี๋ยวมันจะ หนีบฟันซิปนะคะ ถามว่า กรณีที่เราเย็บแบบนี้ ข้างล่างติดไหม ติดนะคะ ติดซับในด้วยนะคะ เพราะว่าเรารีดซับในเท่ากันกับตัวนอก ถ้าเราอยากให้ติดน้อยๆเราก็รีด ให้ล้ำกันหน่อยนึงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ ตรงนี้มันมียางอยู่นะเมื่อกี้มันโดดนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเรามาซ้ำนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้างนี้ข้างหนึ่งนะคะ ถ้าเรารีดแบบนี้แล้วมันจะจับง่ายนะเพราะว่ามันมีรอยให้เรา มันมีรอยให้เราพับอ่ะมันมีรอยให้เราพับเข้าไปเนี่ย มันก็จะจับง่าย เนี่ยเราก็เอาอันเนี้ยวางเลย วางแล้วเราก็ดึงซิปเนี่ย มาให้สุดหัวเหมือนเดิมนี่แหละ แต่งซับในนะคะแต่งซับในให้มันไม่แลบ มาก ถ้ามันมุบเข้าไปแล้วมันก็จะเย็บไม่ติดนะคะต้องให้มันเข้ามาหน่อยนึงนะ คอยยกดูแบบนี้นะคะ ถ้าตีนผีมันถีบใช้ กระดาษช่วย ใช้กระดาษช่วยนิดนึง ถ้าเราใช้ตีนผี อันนี้ไม่ถนัดนะคะเราก็ใช้เป็นตีนผีธรรมดาก็ได้ เอากระดาษรองเอานะคะ นี่ก็ติดอันนี้ด้านในนะคะอันนี้ด้านนอก เสร็จแล้วเราก็ลองใส่ดู เก็บเสร็จได้ออกให้หมดนะคะเพราะว่ามันจะไปเกะกะ ฟันซิป ถ้ากรณีแบบนี้นะคะ ตูดไม่เท่ากันตูดไม่เท่ากันเราต้องเลาะนะคะเลาะข้างนี้ทำใหม่ เมื่อกี้ที่เราทำนะคะข้างแรกเนี่ยมันจะก้นยาวกว่าใช่ไหมเราก็เลาะออกใหม่นะคะในเมื่อเรารู้แล้วว่า ทำไมก้นมันถึงยาวกว่าเราก็เอาตรงหัวเนี่ย ล้ำไปเยอะๆเหมือนอีกข้างหนึ่งนะคะเพราะว่าตีนผีมันอาจจะมีการถีบนะ อันนี้เปลี่ยนเป็นตีนผีธรรมดาละไม่ได้ใช้ตีนผีตะเกียบแล้วนะ ขยับหัวซิปใหม่ให้มันสูงกว่ากันนะคะ ให้มันสูงให้ผ้ามันสูงเลยไป แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละ ถามว่าการทำแบบนี้มันยากไหมมันก็ไม่ยากถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่แต่ถ้า เนา ถามว่าทำไมไม่เนา ไม่เนานะคะเพราะว่าเนาแล้วมันจะบังคับ อันนี้ไม่ได้นะคะ จะบังคับวิธีการเย็บไม่ได้ ถ้าแบบนี้เราสามารถบังคับวิธีการเย็บได้ ถ้าเป็นตีนผีธรรมดาเราจะใช้แบบ กระดาษรองข้างหนึ่งนะ กันผ้ามันถีบออกมานะคะ ถ้าเป็นกระดาษทรายก็ยิ่งดีนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ มีการ เขาเรียกอะไรเกาะผ้าดีกว่า แล้วก็ไปเช็คดูนะคะว่าซับในนะมันเย็บติดไหมนะเพราะว่าข้างนอกมันเย็บโอเคแล้วนะ แล้วเราก็ลองอีกทีนึงนะคะ รูดซิปไม้สุด แล้วก็ใส่เข้าไป คราวนี้มันก็จะเท่ากันเห็นไหมคะก้นซิป ที่เมื่อกี้มันสูงต่ำเนาะ จากมันถีบไง วิธีใส่ซิป ถอดนะคะฟันเหล็กแล้วก็แก้ทรง ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้คือข้างในนะ ซับในมันย่นบ้างไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามันไม่ได้โชว์ออกมาแต่ส่วนข้างนอกเนี่ยมันต้อง เรียบสวยนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะวิธีการใส่ซิปถอดฟันนะคะ มีแค่นี้แหละค่ะขอบคุณค่ะ